สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำคัพเค้กสตรอเบอรี่นมสดนะคะ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ เราจะทำตัวของไข่แดงก่อนนะคะ อ่ะ เราแยกไข่แดงใส่ลงไปในอ่างผสมเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมเกลือป่นลงไปค่ะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็นมสดจืดค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนเขาให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่แดงแตกตัวค่ะ ได้ในลักษณะนี้นะคะ เราจะร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ ในส่วนของแป้งเราก็จะมีผงฟูปนอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นของแห้งเราใส่รวมกันได้เลย แล้วเราก็ร่อนพร้อมกันค่ะ พอเราร่อนแป้งเสร็จเราก็ค่อยๆคนตะล่อมเขานะคะ ให้ เอ่อ ผงแป้ง กลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็กลายเป็นเนื้อเนียน จากนั้นเราก็เติมน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ลงไป คนให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ เราก็จะพักตรงส่วนตัวแป้งไว้นะคะ เราก็จะมาตีในส่วนของไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวที่เราแยกไว้แล้วนะคะ เราตีให้ขึ้นฟอง อ่า หยาบๆประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เติมครีมออฟทาร์ทาร์ลงไปค่ะ แล้วเราก็ตีต่อนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลแบ่งเป็นสามครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้ละลายดีนะคะ น้ำตาลทรายกับไข่ขาว เขาก็จะได้ไม่นอนก้นด้วยค่ะ ตรงส่วนตรงนี้เราก็จะตีให้เนื้อเนียนเลยนะคะ แต่ว่าคือเพื่อนๆอย่าตีให้เขาตั้งยอดแข็งนะคะ มันจะมีผลในกับตัวเค้กทำให้เนื้อเค้กแข็งด้วย เราก็จะตีให้เนียนประมาณเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ ตั้งยอดอ่อน ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราตักส่วนของไข่ขาวตรงนี้ผสมกับตัวของไข่แดงที่เราพักไว้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ทยอยใส่เป็นสามครั้งเหมือนกันค่ะ เขาจะได้ไม่นอนก้นนะคะ เราก็จะคนได้ง่ายด้วยค่ะ เขาก็จะเนียนเข้ากันดีนะคะ ตัวเค้กเราก็จะมีความนิ่มนะคะ เพราะว่าฟองเขาไม่แข็งเกิน ไม่เหลวเกินค่ะ คนจน เอ่อ ไม่เห็นเป็นฟองของไข่ขาวแยกกับตัวแป้งนะคะ ก็คือใช้ได้ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าคนย้อนศรนะคะ คือถ้าคนไปทางไหนก็คือให้คนไปทางเดียวกัน ยิ่งเราคนไปคนมากลับทางนะคะ เขาก็จะแตกฟอง เค้กเราก็จะไม่ฟูเบาค่ะ พยายามคนด้านล่างขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เขาเข้ากันดีค่ะ ถ้าตัวเค้กเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เรามาเตรียมพิมพ์ที่เราจะเทกันค่ะ เราจะใช้ถ้วยจีบขนาด หก เซนนะคะ แล้วก็เป็นถ้วยกระดาษที่ใส่เบอร์ สามสองสองศูนย์ ค่ะ เพื่อนๆก็เทใส่ประมาณเกือบๆเต็มนะคะ ไม่ต้องเต็มพอดี เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ ตักให้ครบทุกถ้วยแล้วเราก็จะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ะ เมื่อ เมื่อเขาได้เวลาแล้วเราก็จะนำมาผึ่งบนตะแกรงแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใช้ ถ้วยนะคะ ที่มาใส่เป็นคัพเค้ก เราจะใช้ถ้วย เจ็ด ออนซ์ ส่วนฝาที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นฝาโดมที่ไม่เจาะรูนะคะ ขนาด แปดสิบห้า มิลค่ะ เขาก็จะได้ทรงสวยถ้าเราใช้ฝาโดมนะคะ เราก็จะแกะ เค้กลงไปทุกถ้วยนะคะ ทำเป็นแบบทรงหงายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตรงช่วงตรงกลางเราก็จะบีบเป็นฟิลลิ่งสตรอเบอรี่ค่ะ ให้วนรอบ เพราะว่าถ้าเราสลับชั้นตรงกลางเป็นฟิลลิ่ง แล้วก็ครีมนมสด จะทำให้เค้กมีความอร่อยขึ้น บีบโดยรอบประมาณนี้นะคะ เหมือนเราโชว์ตรง ซอสฟิลลิ่งตรงนี้ด้วยค่ะ ให้เราเห็นด้านข้าง เพราะว่าถ้วยที่เราใช้เป็นลักษณะใส หัวบีบที่ใช้นะคะ ในคลิปเป็นหัวบีบขนาด หนึ่งเก้าห้า เบอร์ หนึ่งเก้าห้า นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้หัวบีบแบบอื่นก็ได้ค่ะ เราบีบวิปปิ้งครีมใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ สูตรตีวิปปิ้งครีมนะคะ เพื่อนๆสามารถหาดูได้ในช่องแชมป์ชวนกินนะคะ ก็จะมีบอกไว้ว่า เอ่อ ตี ตีส่วนผสมเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ เอ่อ หัวบีบนะคะ ที่ใส่ ครีมนมสดบีบรอบๆ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเข้ามุมตรง slope ได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าส่วนของด้านบนเราจะคว่ำถ้วยลง พอเราบีบให้เป็นวงแบบนี้เสร็จนะคะ ตรงกลางเราก็จะบีบฟิลลิ่งสตรอเบอรี่ให้เขาเป็นลักษณะนูนขึ้นมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆบีบตรงกลางไม่นูนนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพื่อนๆพยายามบีบให้ฟิลลิ่งเขานูนขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ฝาโดม แปดสิบห้า ปิดเขาเลยค่ะ จะเป็นฝาแบบไม่เจาะนะคะ ฝารุ่นนี้จะมีสองแบบ ยังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ